สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ XSIX Channel นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง บอสของภาคเกม Greed Island ก็ว่าได้นะครับ จริงๆตัวละครตัวนี้น่าจะเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ก็ คลิปเก่านั้นไม่อยู่แล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆนะครับในแฟนเพจนั้นสอบถามเข้ามาอยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก็เลยจัดให้นะครับ หัวข้อหลักๆ วันนี้ที่จะพูดถึงก็จะมี 1. เลเซอร์คือใคร 2. บทบาทในเนื้อเรื่องนะครับของเลเซอร์ ประเด็นที่ 3 ก็คือความสามารถเนนของเลเซอร์ ประเด็นที่ 4 ก็ระดับความเก่งกาจของเลเซอร์ครับ แน่นอนเมื่อพูดถึงตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนั้นจะมีคำถามตามมาเสมอว่าตัวละครตัวนั้นตัวนี้ มันเก่งสู้กับตัวนี้ได้ไหมสู้กับเงามายาได้หรือเปล่า สู้กับกรได้ไหม อะไรเทือกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงจัดมาอยู่ในประเด็นของตัวละครเสียเลยนะ ว่าตัวละครตัวนั้นตัวนี้มันก็น่าจะมีฝีไม้ลายมือพอๆกับกลุ่ม หรือว่าตัวละครตัวไหนนั่นเอง แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่5นะครับบทบาทในอนาคตหรือว่าความคาดหวังอันนี้น่าสนใจนะ หัวข้อนี้เพิ่งเคยจะทำเหมือนกันนะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกนะเลเซอร์คือใครเลเซอร์คือหนึ่งใน GM ในเกม GI นะครับงงไหม Hunter x Hunter ในภาคเกม Greed Island หรือว่าเกม GI เนี่ยมันคือเกมที่จินกับเพื่อนๆสร้างขึ้นมานะครับรูปร่างหน้าตาของเกมก็ถอดแบบมา คลับคล้ายคลับคากับพวกเครื่องเล่น PlayStation นั่นแหละครับ มีเครื่องเล่นมีตลับเกม เรียกเป็นตลับนิโคตรเชยเลยนะ แล้วก็มี Memory Card นะครับเอาไว้เซฟเกม เพื่อนๆของจินที่สร้างเกมนี้ มันก็จะมีส่วนหนึ่งที่ยังรับหน้าที่เป็น GM นะครับ คอยดูแลเกมนี้กันต่อไปเนาะเลเซอร์เนี่ยคือหนึ่งในนั้นนะครับที่คอยดูแลในด้านการเข้าเกมแบบผิดกฎนะ หรือพวกใช้โปรใช้แฮกถ้าเปรียบเป็นเกมสมัยนี้เนาะใช้โปรแกรมช่วยเข้าเกมเข้ามา โดยที่ไม่ได้ผ่านเครื่องเล่นเกม ถามว่าทำไมมีการเข้าเกมโดยผิดกฎ หรือไม่ผ่านเครื่องเล่นเกมด้วยล่ะ ว่าเกมทั่วไปที่เราเห็นเนี่ยยังไงมันก็ต้องใช้เครื่องเล่นนะเนาะเกม GI เนี่ยมันคือเกมที่เล่นกันบนสถานที่ที่มีอยู่จริงๆนะครับบนโลกใบนี้ หรือจะเรียกว่าในโลกของ Hunter นี่แหละมันเป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับที่มีสถานที่ค่อนข้างลึกลับนะ เกาะนี้เรียกว่าเข้าถึงยากครับ เครื่องเล่นเกมเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ตัวส่งผู้เล่นเนี่ยมายังเกาะเหล่านี้นั่นเอง โดยใช้ความสามารถเน้นพลังเน้นของตัวผู้เล่นง่าย ๆ เลยนะก็คือเรามีเครื่องเล่นเกมมีเกมพร้อมแล้วนะครับ เราก็เอาฝ่ามือเนี่ยมาประกบไว้ที่เครื่องเล่นเกมสองข้างนะแล้วก็ปล่อยพลังเน้นออกมาครับแล้วเครื่องเล่นเนี่ยก็จะทำการวาร์ปเราไปยังเกาะ ที่เขาเซตเอาไว้นั่นแหละครับในเมื่อเกาะแห่งนี้มันมีอยู่จริงๆเนี่ยคนทั่วไปก็สามารถนั่งเรือมาจนถึงเกาะนี้ได้เช่นกันนะแต่ด้วยแรงลมหรืออะไรก็ตามตามที่เลเซอร์บอกเนี่ยการที่จะถูกซัดมาเกยตื้นที่เกาะนี้ก็ค่อนข้างยากครับเงามายาคือกลุ่มหนึ่งนะครับที่ไขปริศนาเรื่องเกาะในเกมได้นะครับแล้วก็เลยนั่งเรือมาที่เกาะแห่งนี้นั่นเองชาแนกเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดเขาเข้าไปหาข้อมูลในเกมจนรู้ว่าเกาะแห่งนี้มันมีอยู่จริงๆนะหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเข้ามาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องผ่านเครื่องเล่นก็ได้นี่นาแล้วเราก็ใช้วิธีหรือว่าเทคนิคบางอย่างเนี่ยขนไอเทมในเกมกลับออกไปได้โดยแบบง่ายดายเลยเงามายาก็เลยรวมกลุ่มครับนั่งเรือตรงดิ่งเข้าเกาะเทียบชายฝั่งปั๊บเดินดุ่มๆขึ้นมา หลังจากนั้นมีชายร่างใหญ่คนนึงนะครับเดินโผล่ออกมาจากแนวชายป่านะบุคคลผู้นี้ก็คือเลเซอร์ครับเลเซอร์เนี่ยเป็น GM หรือเป็นเหมือนตม.ที่คอยตรวจคนเข้าเมืองอะหรือว่าพวกที่ลักลอบเข้าเกมแบบผิดกฎความฝันของพวกเงามายาก็ต้องดับสลายไปนะครับเพราะว่าเจอกับ GM อย่างเลเซอร์มาขัดขวางฟิงค์หนึ่งในสมาชิกของเงามายาถึงกับออกเตือนเหล่าสมาชิกเลยนะครับว่าชายคนนี้ไม่ธรรมดาให้คอยระวังตัวเอาไว้ผมว่าฟิงค์ก็พอที่จะรับรู้ถึงความเก่งกาจของเลเซอร์นั่นแหละครับแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้า fight กันตรงนั้นเลเซอร์ก็เสียเปรียบอยู่ดีนะเพราะว่าเลเซอร์นั้นมีเพียงตัวคนเดียวครับเงามายานั้นมากันหลายคนแต่เลเซอร์ก็ไม่ได้กลัวหรอกครับเพราะว่าเขามีไอเทมของ GM นะอย่างการ์ด GM ที่สามารถส่งผู้เล่นที่เข้าเกมแบบผิดกฎเนี่ยวาร์ปออกไปยังภายนอกได้แบบง่ายดายเลยครับการ์ดใบนี้ใช้ได้เฉพาะ GM นะครับเหมือนเป็นคำสั่งของ GM ในเกมนั่นแหละครับเมื่อใช้การ์ดนี้มันก็จะส่งผู้เล่นที่เข้าเกมแบบผิดกฎวาร์ปออกไปนอกเกาะเลยนะ ไปแบบกลุ่มด้วยนะครับจะมากัน10คน20คนเนี่ยก็โดนวาร์ปหายไปทั้งหมดเลยครับเลเซอร์นั้นก่อนจะมารับหน้าที่เป็น GM ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็เป็นนักโทษประหารมาก่อนนะครับเรียกว่าทำเลวมาเยอะเลเซอร์ก็เปรียบเสมือนอาชญากรคนหนึ่งอ่ะไม่ต่างกับพวกเงามายาหรอกครับแค่ว่าเลเซอร์เนี่ยเคลื่อนไหวด้วยตัวคนเดียวนะครับไม่ได้รวมกลุ่มกันแบบเงามายาเนาะสุดท้ายก็โดนจินจับได้ครับ จินเนี่ยถูกใจเลเซอร์และยอมรับเลเซอร์เป็นเพื่อนคนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจินก็ว่าจ้างให้เลเซอร์เนี่ยมาช่วยดูแลเกม Greed Island นั่นเองตรงนี้ถือว่าซื้อใจเลเซอร์ได้เหมือนกันนะครับเลเซอร์มันเป็นคนที่ต้องการให้คนมายอมรับเขานะสุดท้ายเขาก็เจอจินที่ไม่ติดว่าเลเซอร์เนี่ยเคยทำเลวมาขนาดไหนและก็ยอมรับเขาจากใจจริงทำให้เลเซอร์ก็เริ่มที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีครับเลเซอร์ก็ได้แต่คิดนะว่าไอ้หมอนี่มันบ้านะยอมเป็นเพื่อนกับคนแบบเขาแถมยังบอกอีกว่าสักวันหนึ่งลูกของจินเนี่ยหรือว่ากรจะเข้ามาในเกมถ้าเจอเนี่ยก็ซัดได้เต็มที่ไม่ต้องออมมือเลยครับเลเซอร์ก็ถามปนตลกๆไปนะครับว่าหมายความว่าให้ฆ่าลูกนายเลยก็ได้ใช่ไหม จินก็เลยบอกว่าอย่าประมาทล่ะยังไงเขาก็เป็นลูกของฉันเรียกว่ากรนั้นก็ไม่ธรรมดาแน่นอนนะและสุดท้ายนะครับกรก็เข้ามาในเกมจริงๆแล้วก็ได้เจอกับเลเซอร์แล้วก็ได้สู้กันแบบสุดความสามารถเหมือนที่จินคาดหวังเอาไว้เลยครับและเรื่องราวทั้งหมดนี้เลเซอร์ก็ได้เล่าบอกต่อให้กับกรนะเรื่องของจินนั่นแหละครับต่อมานะครับหัวข้อที่2ก็คือบทบาทในเนื้อเรื่อง อย่างที่รู้กันดีว่าเลเซอร์เป็น GM ในเกม Greed Island ก็โผล่มาในภาคเกม Greed Island นั่นแหละครับ มันจะมีการ์ดใบหนึ่งในเกมที่ไม่มีใครเคยได้มาครอบครองเลยนะเพราะว่าการจะได้มานั้นมันค่อนข้างยากมากๆต้องเคลียร์เงื่อนไขปริศนาด้วยครับ และกรเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะที่รวมกลุ่มกับกลุ่มคนที่เล่นเกมนี่แหละแล้วก็ไขปริศนาเหล่านี้ จนนำพาไปสู่การตามหาการ์ดชายฝั่งนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่จะต้องล้มเลเซอร์ให้ได้การจะต่อสู้กับเลเซอร์เนี่ยจะต่อสู้กันด้วยกีฬาในแต่ละประเภทที่ทางเลเซอร์เป็นคนกำหนดขึ้นมานะครับเลเซอร์ก็จะมีลูกน้องของเขาด้วยลูกน้องก็จะออกมาแข่งกีฬากับเหล่าสมาชิกที่มาท้าชิงแต่สุดท้ายแล้วก็จะต้องมาแข่งดอทบอลกับเลเซอร์ครับซึ่งเลเซอร์จะเป็นคนลงมาเล่นเองด้วยตัวคนเดียวเลยนะการแข่งดอทบอลแน่นอนว่ามันใช้หลายผู้เล่นนะครับในการเล่นรวมทีมกัน เลเซอร์เนี่ยจะใช้พลังเนนนะครับแยกร่างอสูรเนนของเขาออกมาเป็นลูกทีมครับเอามาเล่นดอทบอลด้วยนั่นเองหลังจบศึกนี้เลเซอร์ก็ออกจากเกาะในเกม Greed Island ไปนะครับเกมนี้ก็น่าจะจบลงไปด้วยนั่นแหละครับเพราะว่าเลเซอร์ก็ไม่อยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นไม่นานนะกรก็เคลียร์เกมนี้นะครับและเกมนี้ก็น่าจะจบไปในที่สุดต่อมานะครับประเด็นที่3ในความสามารถเนนของเลเซอร์เลเซอร์นั้นมีเนนอยู่ในสายแผ่พุ่งนะครับมีท่าเด่นๆก็คือการปล่อยลูกพลังออกไปโจมตีในระยะไกลรูปแบบเหมือนนักวอลเลย์บอลอะไรอย่างนั้นแหละครับที่ขว้างลูกบอลแล้วก็ตบลูกบอลนะมีท่าตบต่างๆท่าขว้างต่างๆแบบเท่สุดๆไปเลยนะลูกพลังของเลเซอร์เนี่ยนะว่าทรงพลังมากนะครับกรพยายามเลียนแบบด้วยการต่อยลูกบอลให้ได้ความรุนแรงแบบเลเซอร์นะกรเนี่ยต้องรวบรวมพลังอยู่พักหนึ่งเลยนะครับในท่าค้อนของเขาแล้วก็ต้องมีคนถือบอลรอไว้ให้ด้วยนะก็คือขี้รัวหลังจากนั้นกรก็ต่อยสุดแรงนะครับไปที่บอลเพื่อให้บอลเนี่ยได้พลังรุนแรงเทียบเท่ากับที่เลเซอร์ขว้างออกมาแต่เลเซอร์เนี่ยสามารถขว้างบอลออกมาได้เลยนะครับด้วยพลังที่รุนแรงขนาดนั้นเพราะว่าสายเนนของเขาหรือความช่ำชองของเลเซอร์ในด้านนี้นั่นเองการต่อสู้เราจะยังไม่เห็นนะครับแต่คิดว่าจะใช้ลูกพลังพวกนี้ในการโจมตีนั่นแหละครับความรุนแรงสามารถ one hit kill ได้เลยทีเดียวนะครับถ้าเจอกับตัวเก่งๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะหลบลูกบอลของเลเซอร์ได้แต่ลูกบอลของเลเซอร์นั้นยังสามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยนะเขาสามารถขว้างออกไปเป็นลูก side โค้งลูกนู่นลูกนี่ได้ด้วยอันนี้น่าสนใจแล้วที่ผ่านมาเลเซอร์ก็ใช้ลูกบอลนี่แหละครับในการสังหารลูกน้องนะลูกน้องคนหนึ่งที่ขัดคำสั่งนั่นแหละครับโดนลูกบอลเข้าไปเนี่ยหัวแตกเลยทีเดียวประเด็นที่4นะครับความเก่งกาจของเลเซอร์ ถ้าจะให้เทียบง่ายๆแบบเห็นภาพเลยนะครับก็คิดเสียว่าเลเซอร์เนี่ยคือหนึ่งในสมาชิกเงามายาคนหนึ่งก็ว่าได้ ระดับเงามายาเลยครับแต่จะอยู่ระดับไหนนั้น ของเงามายาเนี่ยก็ต้องมีการทดสอบฝีมือกันเสียก่อนแต่จากที่เห็นมาเนี่ยฝีมือมันก็ไม่ด้อยไปกว่าเงามายาหรอกครับด้านการต่อสู้เลเซอร์มักจะใช้การโจมตีระยะไกลด้วยลูกบอลพลังเนนที่น่าจะโจมตีได้หนักหน่วงมากๆครับเป็นท่าที่อันตรายนะที่คู่ต่อสู้จะต้องคอยหลบให้ดี ส่วนระยะใกล้เลเซอร์ที่มีหุ่นไม่ต่างกับบิสเกตในร่างยักษ์เนี่ย แรงน่าจะเยอะมากนะครับแล้วเลเซอร์ก็เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นคนออกกำลังกายบ่อยนะผมว่าพื้นฐานด้านการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยน่าจะพอตัวแหละครับด้วยคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้เก่งไปกว่าเขาเนี่ยก็น่าจะจัดการระยะประชิดได้ไม่ยากเย็นสักเท่าไหร่ครับเลเซอร์ยังมีความสามารถในการสร้างอสูรเนนนะหรือว่าร่างแยกต่างๆออกมาได้หลายตัวด้วยตอนสู้กับกรด้วยดอทบอลเนี่ยทีมของเลเซอร์อย่างที่รู้กันดีนะเลเซอร์ตัวคนเดียวแต่สมาชิกเนี่ยก็คืออสูรเนนที่เลเซอร์สร้างขึ้นมาทั้งหมดอสูรเนนเหล่านี้ควบคุมแบบอัตโนมัติเลยนะครับมันมีความคิดเป็นของตัวเองด้วยเลเซอร์นั้นต้องแบ่งพลังนะครับในการสร้างอสูรพวกนี้ออกมานะครับยิ่งหลายตัวก็ต้องใช้พลังค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นเลเซอร์ก็ใช้พลังที่เหลืออยู่เนี่ยสู้กับพวกกรนะคิดดูสิยังมีพลังขว้างลูกบอลออกมาได้ขนาดนั้นถ้าเลเซอร์ไม่ต้องสร้างอสูรเนนแล้วใช้พลังทั้งหมดในการขว้างลูกบอลออกมามันจะรุนแรงขนาดไหน เลเซอร์เป็นคนหนึ่งที่มีพลังเนนค่อนข้างเยอะนะครับและในการต่อสู้เนี่ยเลเซอร์ก็สามารถสร้างอสูรเนนเหล่านี้มาช่วยสู้ได้เหมือนกันนะกับตัวที่โหดๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะใช้ไว้ขัดแข้งขัดขาหรือสร้างความรำคาญก็พอจะได้อยู่นะครับแต่ถ้าเจอกับคู่ต่อสู้ที่มันไม่ได้เก่งมากนะสร้างอสูรมาสู้แทนยังได้เลยครับส่วนเลเซอร์ก็ไปนั่งจิบน้ำชารอดูพวกอสูรมันสู้แทนยังได้เลย ต่อมานะครับหัวข้อสุดท้ายนะบทบาทในอนาคตอันนี้น่าสนใจนะแต่ผมคิดว่าคงไม่มีแล้วครับ <laughs> หลายๆตัวละครหมดบทบาทลงไปแบบที่เรายังคิดถึงกันอยู่นะครับเลเซอร์นั้นก็คงไม่มีจุดเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องหลักสักเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับถ้าจะโผล่ออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์สำหรับผมมากๆเลยครับใจหนึ่งก็อยากจะเห็นเลเซอร์รวมทีมกับพวกกรนะครับตะลุยทวีปมืดกับไคโตะอะไรพวกนี้เนาะแต่มันก็ได้เพียงแค่การคาดหวังลมๆแล้งๆของผมนั่นแหละครับที่บอกว่าเลเซอร์นั้นอาจจะไม่ได้มีบทบาทอีกแล้วเนี่ยก็เพราะว่าเลเซอร์ออกจากเกาะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนนะเรื่องตอนนี้เดินไปถึงจุดที่กำลังจะไปทวีปมืดด้วยเรือวาฬดำกันนั่นแหละครับเรียกว่าไปกันแล้วออกเรือไป10วันแล้วคนที่ไม่ได้อยู่บนเรือวาฬดำนั้นแทบจะไม่มีบทบาทอีกเลยครับขนาดกรกับคิรัวที่เป็นตัวเอกมาโดยตลอดเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นเรือวาฬดำไปด้วยแล้วก็หมดบทบาทไปเช่นกันจะลุ้นให้เลเซอร์กลับมามีบทบาทเนี่ยผมว่ากรกับคิรัวมีโอกาสกลับมาได้มากกว่าอีกนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับความคาดหวังก็คืออยากจะเห็นรวมทีมกับพวกกรเนาะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับอยากให้ผมทำคลิปตัวละครไหนๆอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะก่อนจะคอมเมนต์ขอเข้ามาเนี่ยลองค้นหาในช่องก่อนนะครับเพราะว่าคลิปที่คุณอยากจะดูผมอาจจะเคยทำไปแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีจริงๆค้นหาไม่เจอก็ขอมาได้คลิปตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจหรือมีข้อมูลเพียงพอที่จะทำเป็นคลิปได้1คลิปเป็นคลิปสไตล์พูดคุยแบบนี้ก็จะรีบจัดทำให้แบบคลิปนี้นั่นแหละครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ